ประวัติสาธิตตายต่ำ ประวัติสาธิตตายต่ำ จากนักเดินสายตีไก่คนหนึ่ง กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่ง ของทุ่งนาจอนนี่มือปราบอินดี้ แน่นอนอยู่แล้วว่า ทุกคนที่รู้จักจอนนี่มือปราบอินดี้ ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ คนที่มีฉายานามว่า สาธิตตายต่ำ ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่ฉายานี้มันมีมาจากชีวิตจริงของเขา ด้วยการที่ชอบเล่นไฮโลอยู่แล้ว แต่เป็นคนที่มีนิสัยใจคอ ที่ชื่นชอบในการแทงไฮโล แต่ในการแทงไฮโลของเขา ด้วยมีความชอบในการแทงตัวต่ำโดยการไม่ย่อท้อและมั่นใจในตัวเอง จึงทำให้สาธิตตายต่ำ เสียไฮโลในการแทงต่ำอยู่เสมอ คำว่าตายต่ำก็หมายถึงว่า เงินที่เขามีในกระเป๋าทั้งหมด ได้เสียไปทั้งหมดโดยการแทงต่ำตัวนี้ จึงเรียกกันว่าตายต่ำ มันก็เลยเป็นคำต่อท้ายในฉายานาม
<laughs> ตอนมาแปดร้อยโอ
ถ้าสองร้อย้ก็ได้ปะ
ย
พี่แกนอนแต่ลอยบ่ แต่สองร้อย
โอ้ยเสียให้สองร้อย
ค่าไฟก็ยังบ่พออายเลย
โอ้ย
เอามาลงกันได้พอเหมาะพอดีกับคำว่า สาธิตตายต่ำ การที่เขาได้ก้าวมาอยู่ที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ มันก็เป็นเหมือนบุญภาวาสนาทรง ที่คนจะได้มาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่จอนนี่มือปราบ เขาก็ให้เกียรติกันโดยการเรียกว่าพี่น้อง เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆในวันหนึ่งทุ่งนาจอนนี่มือปราบ สาธิตมีการชื่นชอบในการตีไก่อยู่แล้ว เขาก็เลยแวะมาที่ทุ่งนาจอนนี่ เพื่อที่จะรับชมในวงตีไก่ แต่ปรากฏว่าจอนนี่มือปราบได้เข้ามาเห็นผู้ชายคนนี้ ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะไม่สมบูรณ์แบบยิ่งนัก แต่เขาก็รับรู้ได้ว่า ผู้ชายสาธิตตายต่ำคนนี้ มีจิตใจที่ชื่นชอบและรักเหมือนกันในสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือ สาธิตเป็นคนตลกแถมมีจิตใจดี
ตั้งแต่ให้อันนั้นบ่บ่กลางข่อยนี่บ่อาจารย์โอ้ นะครับโอ้ย ถ่ายรูปให้อ่ะมา เอ้หนึ่งสองสาม
พูดจาก็ไม่ค่อยทำร้ายใคร เป็นคนพูดจาดีถึงแม้จะมีคำหยาบบ้าง แต่คำหยาบเหล่านั้นก็ไม่เคยส่งผลให้ใครทุกข์ใจหรือไม่สบายใจใดๆเพราะว่ามันเป็นคำที่หยอกล้อกัน ในกลุ่มเพื่อนต่างๆที่อยู่ของทุ่งนาจอนนี่ มันจึงกลายเป็นทุกอย่างที่เขาทำ มันเลยดูตลกเฮฮาและมีความสุขไปทั่วกัน พี่ชายที่ชื่อจอนนี่มือปราบก็เลยรับผู้ชายคนนี้ ที่ชื่อว่าสาธิตไตตำ เข้ามาดูแลมาทำงานที่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ ทั้งทั้งที่สาธิตไตตำก็มีร่างกายที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นัก แต่จอนนี่มือปราบก็ยังรับเขาเข้ามาทำงาน ทั้งทั้งที่รู้ว่า คงใช้งานสาธิตได้ไม่มากนัก แต่ผลปรากฏทั้งหมดทั้งมวลว่า สาธิตไตต่ำเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นาน เขากลับเป็นคนที่สร้างความสนุกสนาน สร้างความเฮฮาให้กับทุ่งนาจอนนี่ได้มากๆแถมยังเรียกผู้คนเรียกแขกเข้ามาเที่ยว ทุ่งนาจอนนี่มือปราบได้อีกด้วย ผู้คนที่มาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่มือปราบ ก็ต่างอยากถ่ายรูปกับสาธิตไตตำ ว่าตัวเองมาถึงทุ่งนาจอนนี่มือปราบแล้ว ถ้าหากใครไม่ได้ถ่ายรูปกับสาธิตไตตำ ก็เปรียบเสมือนได้ว่าเขายังมาไม่ถึงทุ่งนาจอนนี่มือปราบ สาธิตไตตำคือดาราคนหนึ่ง คือซุปตาคนหนึ่งที่อยู่ณทุ่งนาจอนนี่ จอนนี่คือซุปตาที่โด่งดัง และสาธิตไตต่ำก็คือมือขวาของเขา เขาอยู่ทุ่งนาอย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยมีเรื่องราวให้หนักใจ แถมยังสร้างความสนุกสนานเฮฮาต่างๆ ให้กับทุ่งนาจอนนี่อีกด้วย ทุกคนต่างก็รักสาธิตไตต่ำ และชื่นชอบในทัศนคติของเขา ถึงแม้จะคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ แต่เขามีจิตใจที่งดงามอย่างยิ่ง จึงทำให้ผู้คนรักและชื่นชอบสาธิตไตต่ำคนนี้เป็นอย่างมาก ใครเป็น เอฟ ซี สาธิตไตต่ำก็ฝากไปให้กำลังใจได้ที่ทุ่งนาจอนี่มือปราบได้เสมอนะครับ เขาเป็นคนน่ารัก ไปถ่ายรูปกับสาธิตไตต่ำก็ถือว่าเราได้ให้กำลังใจผู้ชายคนหนึ่งได้แล้ว และได้ให้ความสุขกับใจของเราเอง ขอให้ทุกคนอย่าลืมสาธิตไตต่ำนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ มาให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ